แน่นอน ด้านล่างนี้คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ เก้าร้อย คำเป็นภาษาไทยสำหรับช่อง Auto Car Garage เกี่ยวกับ BTR สาม อี หนึ่ง รุ่นติดมิสไซล์ปี สองพันยี่สิบหก ของไทยพร้อมแนะนำช่องแบบเร็วภายใน สามสิบ วินาที และไม่มีหัวข้อย่อยตามที่คุณขอ ขีดขีด เสียงดนตรีเร็วมีภาพรถหุ้มเกราะขับผ่านกล้องแพนยิงมิสไซล์จากรถ เสียงพูดเร็วกระชับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Auto Car Garage ช่องเดียวที่รวมสุดยอดยานยนต์ทหาร รถหุ้มเกราะรถยนต์สายโหดจากทั่วทุกมุมโลก ถ้าคุณชอบรถยนต์หนักรถติดอาวุธ หรือเทคโนโลยีสงครามสุดล้ำต้องกดติดตามด่วน วันนี้เราจะพาไปดูหนึ่งในยานยนต์ทหารที่ทรงพลังที่สุดที่ประเทศไทยมี BTR สาม อี หนึ่ง รุ่นติดมิสไซล์ปี สองพันยี่สิบหก บอกเลยว่าคันนี้ไม่ธรรมดา ในปี สองพันยี่สิบหก ประเทศไทยได้เดินหน้าพัฒนาศักยภาพทางทหารอย่างต่อเนื่อง และหนึ่งในอาวุธหลักที่ถูกจับตามองมากที่สุดก็คือ BTR สาม อี หนึ่ง รุ่นอัปเกรดใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับระบบขีปนาวุธต่อต้านรถถังแบบครบชุด BTR สาม อี หนึ่ง คือรถหุ้มเกราะล้อยางแบบ แปดคูณแปด ผลิตโดยยูเครนถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการลำเลียงกำลังพลในสนามรบ และสามารถติดอาวุธหนักได้หลากหลาย ซึ่งไทยเองได้ใช้รุ่นนี้มานานพอสมควร และมีการสั่งซื้อเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่อง แต่รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่เราจะพูดถึงในวันนี้ไม่ใช่รุ่นธรรมดา เพราะมันมาพร้อมกับระบบ Missile Barrier เอ ที จี เอ็ม ที่สามารถทำลายรถถังหรือยานพาหนะติดเกราะได้จากระยะไกลถึง ห้า กิโลเมตร ขีปนาวุธของรุ่นนี้ใช้ระบบนำวิถีแบบ Laser Beam Ride ทำให้มีความแม่นยำสูงมากยิงแล้วไม่ต้องกลัวหลุดเป้าเพราะระบบจะควบคุมทิศทางตลอดระยะการบิน นอกจากนี้ยังติดตั้งป้อมปืน บี เอ ยู ยี่สิบสาม เอ็กซ์ สอง ที่บรรจุปืนใหญ่ สามสิบ มิลลิเมตร ปืนกลร่วม เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร เครื่องยิงลูกระเบิดอัตโนมัติและเครื่องยิงควันพรางเพื่อเอาตัวรอดในสถานการณ์ฉุกเฉิน ในด้านการป้องกันตัวรถใช้เกราะผสมที่สามารถทนกระสุนเจาะเกราะขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร ได้และมีโครงตัวถังรูปตัววีด้านล่างเพื่อช่วยลดแรงระเบิดจากกับระเบิดใต้ท้องรถ ไม่เพียงเท่านั้น BTR สาม อี หนึ่ง ยังสามารถลอยน้ำได้ด้วยเครื่องยนต์ดีเซลดอยส์กำลัง สามร้อยยี่สิบ แรงม้าทำความเร็วบนถนนได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง และสามารถลุยน้ำได้ด้วยใบพัดคู่ที่ติดด้านหลัง แล้วทำไมประเทศไทยถึงเลือกใช้ BTR สาม อี หนึ่ง เพราะมันเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ทั้งด้านราคา ความคล่องตัวและอานุภาพการรบโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ชายแดน หรือภูมิประเทศที่ไม่เหมาะกับรถถังหนัก การมีรถที่คล่องตัวยิงได้ไกลและป้องกันได้ดีแบบนี้ถือเป็นทรัพยากรที่มีค่ามาก ในปี สองพันยี่สิบหก BTR สาม อี หนึ่ง รุ่นติดมิสไซล์ที่ไทยสั่งซื้อนั้นมาพร้อมเทคโนโลยีอัปเกรดใหม่ เช่น ระบบควบคุมการยิงด้วยคอมพิวเตอร์ กล้องอินฟราเรดและกล้องมองกลางคืน ระบบสื่อสารภายในและภายนอกที่ทันสมัย ซอฟต์แวร์ช่วยเล็งอัตโนมัติและระบบล็อกเป้า ราคาของ BTR สาม อี หนึ่ง รุ่นพื้นฐานโดยไม่รวมระบบมิสไซล์ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านเหรียญสหรัฐหรือราวๆ สี่สิบสาม ล้านบาทไทย แต่ถ้ารวมระบบ missile barrier ป้อมปืน บี เอ ยู ยี่สิบสามคูณสอง ระบบตรวจจับและระบบสื่อสารขั้นสูง ราคาจะพุ่งไปอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ถึง สอง ล้านเหรียญสหรัฐต่อคัน หรือประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบสอง ล้านบาทไทยต่อหนึ่งคัน และกองทัพไทยไม่ได้ซื้อแค่คันเดียว แต่มีการสั่งซื้อเป็นชุดพร้อมอะไหล่ชุดฝึกอบรมและบริการซ่อมบำรุงทำให้ราคาต่อโครงการอาจสูงถึงหลายร้อยล้านบาท แต่เมื่อเทียบกับความสามารถทั้งความเร็วความแม่นยำการลุยน้ำการป้องกันตัวและการบรรทุกกำลังพลถือว่าคุ้มค่าอย่างมากสำหรับการเสริมสร้างศักยภาพทางทหารของไทย อีกจุดเด่นคือการซ่อมบำรุงที่ไม่ยุ่งยาก และสามารถใช้อะไหล่จากยุโรปได้ง่าย รวมถึงทีมช่างจากยูเครนที่ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ หากเปรียบเทียบกับรถหุ้มเกราะจากจีนหรือรัสเซีย BTR สาม อี หนึ่ง อาจไม่ใช่รุ่นที่ถูกที่สุดหรือเกราะหนาที่สุด แต่ในด้านความคล่องตัวความอเนกประสงค์และระบบขีปนาวุธที่แม่นยำถือว่าเหนือกว่าในหอลายจุด สุดท้าย BTR สาม อี หนึ่ง จึงไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่เป็นแพลตฟอร์มรบเคลื่อนที่ที่รองรับภารกิจทั้งรุกและรับในทุกสภาพภูมิประเทศ ขีดขีดขีด น้ำเสียงมั่นใจ ถ้าคุณชอบคลิปนี้และอยากรู้เรื่องยานยนต์ทางทหารหรือรถหุ้มเกราะเจ๋งเจ๋งแบบนี้อีกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามออโต้คาร์การาจไว้เลยแล้วคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยคุณคิดว่ารถหุ้มเกราะจากประเทศไหนคือที่สุดในโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าที่นี่ออโต้คาร์การาจขีดขีดขีดต้องการให้ผมช่วยทำซับไตเติล สตอรี่บอร์ดหรือแปลงเป็นเสียงพากย์ไหมครับ